ห้องอาบน้ำในโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง อ่าฟินจังเลย เพราะคำแนะนำของแอดมินแท้ๆฉันถึงได้ใช้ชีวิตสบายขนาดนี้ในวันโลกาวินาศได้ แจ้งเตือนจากระบบ ทีมของผู้วิวัฒนาการไว้ บุกเคลียร์ดันเจี้ยนทางระบายน้ำตรงซาน ความยากทั่วไประดับ หนึ่งถึงสิบ ผู้วิวัฒนาการไว้ปล่อยคลิปเคลียร์ดันเจี้ยนทางระบายน้ำตรงซาน ค่าเข้าชมสิบเหรียญทองแดงเท่านั้น เออสิบเหรียญทองแดงอย่างนั้นเหรอ เออแอดมินกลุ่มเคลียร์ดันเจี้ยนอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ สุดยอดไปเลย ฉันนี่แม้แต่ดันเจี้ยนของจริงก็ยังไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำสิบเหรียญทองแดงอย่างนั้นเหรอ เอาให้ล้มละลายไปเลยสิ ผู้ปล่อยคลิปไม่ประสงค์เปิดใบหน้า ทำไมผู้หญิงถึงเยอะขนาดนี้เนี่ย ผู้หญิงพวกนี้พรสวรรค์ก็ใช้ได้หรอกนะ แต่พลังก็ยังอ่อนเกินไป ที่ฉันอยากเห็นจริงๆน่ะ คือฝีมือของไว้ตั้งหากเล่า เข้าไปสักทีสิ ยิ่งเข้าไปลึกระดับสัตว์ประหลาดก็ยิ่งสูง ขนาดไว้คอยแนะนำพวกเธอก็ยังสู้ไม่ได้เลย ในที่สุดเขาก็ต้องออกโรงเอง เหอนั่นบอสอย่างนั้นเหรอ หน้าตาโหดจัดเลย เป็นยังไงบ้าง ไอ้พวกลิงเหลืองนั่นฝีมือใช้ได้ใช่ไหม มันก็ไม่มีปัญหานะ พวกเราแค่โชคไม่ดีไม่เจอดันเจี้ยนบ้างแค่นั้นเอง มันไม่มีทางแข็งแกร่งไปกว่าทอมมี่ที่มีพรสวรรค์ระดับ เอส อยู่แล้ว ไม่ ไม่ใช่แบบนั้น มันฆ่าบอสได้ในทันทีเลย แข็งแกร่งกว่าฉันเยอะ ฮะ อะไรนะ นั่นบอสระดับสิบเชียวนะ แอดมินเก่งจังเลย รูปแบบการต่อสู้ที่เขาแนะนำผู้หญิงพวกนั้นก็มีประโยชน์มากด้วย ถ้าเกิดฉันอยู่ในเมืองเดียวกันกับเขาบ้างก็คงดีสิ น่าอิจฉาที่สุดเลย ฉันก็อยากได้รับการชี้แนะอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะ ณ คฤหาสน์ของซ่งจือฉง ห้องหนังสือ เข้าดันเจี้ยนทางระบายน้ำกันครบทุกคนแล้ว น่าจะได้อุปกรณ์ระดับต่ำๆมาเยอะพอสมควรเลย เธอกับฉินหลิงอี้แล้วก็ลู่หลี่ทำงานร่วมกันซะ รีบทำกฎสำหรับการแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ในฐานขึ้นมา ค่ะ มีอะไรจะสั่งอีกไหมคะ ของพวกนี้ฉันยกให้เธอนะ เธอน่าจะดูออกว่าของพวกนี้สำคัญยังไง เออ มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย กำแพงแห่งเลือดเนื้อ วัสดุกำแพงเมืองที่กินเลือดเนื้อแล้วเติบโต แข็งแกร่งกว่ากำแพงโอบล้อมใดๆที่พวกเราจะสร้างได้ ถ้าเกิดใช้ประโยชน์อย่างถูกต้องจะมีอานุภาพมากเลย อ่านสิบวินาทีกลับสู่ตำแหน่งที่ทำเครื่องหมาย ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ทำ นี่มันไอเทมช่วยชีวิตเลยนะคะเนี่ย มีสิ่งนี้อยู่พวกเรากลายเป็นผู้ครอบครองเจียงเฉิงเพียงหนึ่งเดียวได้ภายในระยะเวลาสั้นๆแน่ๆเลย ส่วนอันนี้ปรับปรุงลักษณะภายนอกให้มีรูปร่างตามใจอย่างนั้นหรอ โห อะไรกัน เธอรู้สึกว่าเจ้านี่สำคัญไม่เท่าอีกสองอันนั่นใช่ไหม ฉันจะคิดแบบนั้นได้ยังไงล่ะคะ นายท่านต่างหากคือผู้ที่เป็นเจ้าของทุกอย่างอย่างแท้จริงเลย ดังนั้นไอเทมที่ทำให้นายท่านรู้สึกพอใจได้ก็ต้องเป็นของสำคัญที่สุดอยู่แล้วสิ ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องการแต่งตัวของผู้หญิงเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเธอพอจะทำให้ฉันเซอร์ไพรส์ได้หรือเปล่านะสิ ทำให้เซอร์ไพรส์น่ะได้อยู่แล้ว แต่คงไม่ใช่ฉันนะคะ ฉันเคยสัญญาไว้ว่าจะปรับพยศเสี่ยวเก๋อให้กลายเป็นลูกแมวน้อยในอ้อมแขนของนายท่าน กรุณารอสักครู่ ฉันจะไปสั่งให้เธอเตรียมเนื้อเตรียมตัวเดี๋ยวนี้เลย ผ่านไปสามชั่วโมง แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้คฤหาสน์ของซ่งจือฉง ห้องนอน เอาล่ะ เธอนอนตรงนี้นะ เอาล่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แจ้งเตือน สวมชุดคลุมโรคระบาดแล้ว หน้าต่างระบบ สวมเซ็ตโรคระบาดแล้ว สองทับห้า คุณสมบัติทั้งหมดบวกห้า debuff ลดพลังต้านทานจากผู้ปลดปล่อย วันนี้ลง dungeon ทางระบายน้ำสามครั้งได้เซ็ตโรคระบาดมาหนึ่งตัว ถ้าเกิดได้หนึ่งตัวทุกสามครั้งสามวันก็น่าจะครบเซตนะ เมิ่งเมิ่งสมาชิกกลุ่มสนทนาหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งส่งข้อความส่วนตัวถึงคุณ เหอเมิ่งเมิ่งอย่างนั้นเหรอ เมิ่งเมิ่งสวัสดีค่ะแอดมิน ฉันดูคลิปเคลียร์ dungeon ของแอดมินแล้ว แอดมินช่วยชี้แนะแนวทางการพัฒนาการต่อสู้ได้ตามพรสวรรค์กับศักยภาพของแต่ละคนเลย ตัวฉันไม่เชี่ยวชาญการต่อสู้เลยค่ะ อยากจะขอแนะนำจากแอดมินบ้างได้ไหมคะ นึกว่าจะมีอะไรมาขอคำแนะนำนี่เอง ไป จะให้แนะนำให้ถูกจุด ฉันก็ต้องรู้จักเธอพอสมควรก่อน ถ้าเชื่อใจฉันมากพอก็ส่งข้อมูลพรสวรรค์มาเดี๋ยวฉันช่วยดูให้ แต่ถ้าไม่อยากเปิดเผยพรสวรรค์เอาเป็นคุณสมบัติก็ได้นะ แต่คุณสมบัติมันดูอะไรมากไม่ได้หรอก เออเออ เมิ่งเมิ่งไม่ค่ะ ดูพรสวรรค์ได้ ฉันจะส่งให้เลย ชาติก่อนเราไม่เคยได้ยินชื่อเมิ่งเมิ่งคนนี้เลย แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มแชทอย่างน้อยก็ต้องเป็นผู้บุกเบิกพรสวรรค์คงไม่แย่มากหรอกนะ เออนี่มัน แต้มอาณาเขตความฝัน สามสิบเอ็ด แต้ม นี่มันระดับ เอส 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 ไม่ใช่หรอ ศักยภาพประเภทเหนือธรรมชาติ เติบโตได้ไม่จำกัดเลย พลังขนาดนี้ไม่มีทางไร้ชื่อเสียง ดูเหมือนว่าชาติก่อนเธอจะโชคไม่ดีเท่าไหร่แฮะ ไปพรสวรรค์ระดับ เอส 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 ซับซ้อนมาก ช่วยบอกผลลัพธ์ทักษะจากพรสวรรค์ได้ไหม เมิ่งเมิ่งเออได้อยู่แล้วค่ะ ผีเสื้อแห่งความฝันเข้าสู่โลกแห่งความฝันที่เสมือนโลกแห่งความเป็นจริงได้ ใช้เข้าฝันคนอื่นก็ได้ แถมเอาของบางอย่างออกมาจากโลกแห่งความฝันได้ด้วยนะ ถักทอฝันปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้ในโลกแห่งความฝัน แต่ตอนนี้ของที่ฉันปรับเปลี่ยนได้ยังมีน้อยมาก ฝันเดียวกันเป็นการสร้างลักษณะแห่งความฝัน เพื่อเชิญคนอื่นเข้าสู่โลกแห่งความฝันของฉันค่ะ ขอแค่ไม่มีใครเจอตัวจริงศักยภาพนี้ก็แทบจะเรียกได้ว่าไร้เทียมทานเลย ฉันคิดว่าฉันส่งภาพลักษณ์แห่งความฝันเชิญแอดมินเข้ามาสอนฉันในโลกแห่งความฝันของฉันได้นะคะ ไป เรื่องนี้ฉันคงตกลงไม่ได้หรอก ในโลกความฝันของเธอไม่มีอะไรที่ฉันจะใช้รับประกันความปลอดภัยได้เลย เอออย่าเพิ่งปฏิเสธค่ะ ฉันเซ็นสัญญาผู้วิวัฒนาการกับแอดมินได้นะ ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรที่เป็นการทำร้ายแอดมินเด็ดขาดเลยค่ะ เออสัญญาผู้วิวัฒนาการ สัญญาผู้วิวัฒนาการที่ได้รับการยอมรับโดยเจตจำนงของจักรวาล อย่างน้อยต้องจ่ายสิบเหรียญทองนั่นนะ ในเมื่อเธอมีปัญญาหามาได้ตั้งสิบเหรียญทอง ทำไมยังต้องขอคำแนะนำจากฉันอีกล่ะ สัตว์ประหลาดที่ฉันฆ่าในโลกแห่งความฝันในชีวิตจริงมันก็จะตายเหมือนกัน แล้วฉันก็ใช้ทักษะถักทอฝันเพื่อมาตราการระเบิดตายของสัตว์ประหลาดในฝันได้ เลยมีเหรียญทองในมือมากมายพอ ฉันจ่ายค่าตอบแทนเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นของสองอย่างนี้ จิตวิญญาณรับรู้ตำราทักษะระดับดี ป้ายสร้างเมืองไอเทมระดับพิเศษ F ศักยภาพเยนี่สุดยอดไปเลย ไม่ได้ไปกว่าราชาไวรัสของฉันแม้แต่นิดเดียว ขอร้องละค่ะ ถึงในความฝันของฉันจะแข็งแกร่งมาก แต่ในโลกความเป็นจริงฉันอ่อนแอถึงที่สุดเลยลางสังหรณ์ของฉันมันบอกว่าถ้าพัฒนาทักษะการต่อสู้ให้สูงกว่านี้ไม่ได้ อีกไม่นานฉันตายแน่ ลางสังหรณ์แม่นซะด้วยแฮะพรสวรรค์นี้ไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรให้ร่างกายเลย เป็นช่องโหว่ที่ใหญ่มาก ไป งั้นก็ส่งสัญญาผู้วิวัฒนาการที่เขียนเสร็จแล้วมาซะ เธออุตส่าห์ยอมเซ็นสัญญาจะไม่ให้ฉันช่วยได้ยังไงเล่า พรสวรรค์ดีๆแบบนี้ก็ต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์สินะ ผู้วิวัฒนาการเมิ่งเมิ่งส่งสัญญาผู้วิวัฒนาการให้คุณ สัญญาผู้วิวัฒนาการเมิ่งเมิ่งขอรับประกันว่าจะไม่กระทำการใดๆที่ก่อความเสียหาย หรือเกิดผลกระทบด้านลบต่อไว้ หากผิดสัญญาจะสูญสิ้นสถานะผู้วิวัฒนาการ สัญญามีผล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ตกลงคฤหาสน์ของซ่งจือฉง ณ ห้องนอน ต้องผ่อนคลายและมองสัญลักษณ์แห่งความฝัน สาม นาที ยิ่งใส่อุปกรณ์ก็ต้องมองนานกว่านั้น เมิ่งเมิ่ง ถ้าศักยภาพนี้พัฒนาไปถึงขั้นเห็นปุ๊บแล้วฝันปั๊บคงจะน่ากลัวน่าดูเลย เอาละทำสมาธิ พื้นที่ในความฝัน เออสวัสดีค่ะ แอดมินไว้ ฉันชื่อเมิ่งเมิ่งนะคะ แซ่เมิ่งที่แปลว่าแรก ชื่อเมิ่งที่แปลว่าฝัน เมิ่งเมิ่งที่เซ็นสัญญากับแอดมินเมื่อกี้นะคะ